ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
อันนี้ของ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงแล้วมินน้อยได้กล่องอะไรเยอะ
น้อยนะคะ
มาจากทำบุญอะไรเนี่ย
เลย โอ้โห
อันนี้คือ
ย่าชิ
ย่าชีบอก
ส่งถึงมินน้อย
โอ้
ย่าชิ ส่งถึงมินน้อย
โอ้
อันนี้อะไร
โอ้
ไม่น้อยอีกบอก
เออ เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่
มีน้อยอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ อันนั้น ป้า
อันนี้เสื้อลำไทยนะคะที่
นี่ของ อุ้ย
เกิดวันศุกร์นะ อยากให้เราลำสีฟ้าจัดเลยนะ
คอยเกิดพี่แอนเกิดวันศุกร์
โอ้ยทันพอดีค่ะพี่แอน
เอ อ
ลำวันศุกร์เลย
เออ วันศุกร์ วันศุกร์
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ไป เราครับเฟรม เราครับเฟรม
เบอร์ 40
น้องฟิล์ม
เดี๋ยวเอากล่องนี้ออกก่อน
อืม
อันนี้ออกก่อน อันนี้ก่อน
40
ไป
สบายได้มาพร้อมกันไหมเปี้ยว
โอ้โห
ไม่ค่ะ
สีฟ้า เสื้อนางรำสีฟ้าตัวใหม่มาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยว
งานแรกเราต้องใส่สีฟ้า
มาแล้วโอ้โห
สีฟ้าพี่น้อง
อันนี้ของพี่แอน
นี่ไหนของพี่แอน
42 กับ 38 ค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ของน้องฟาง อันนี้ก็ของแอดแอนนะคะ
ใหญ่โอ้ใหญ่ดีเอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวเบอร์ เดี๋ยวต้องแกะดูแล้ว
จ้าจ้า
มันตัวใหญ่นะ
มา FC เรามาดูกันว่าเสื้อสีฟ้าจะสวยขนาดไหน วันเกิดของเรานั่นเอง
แล้วไปแต่ไม่เอาแล้วไป
โอ้ อันนี้ของน้องฟาง ของน้องฟางค่ะ
ใส่เอาสามโมค่ะ
อุ้ยสวยเนาะ
สวย
สวยมากเลยน่ะ
ไม่ใหญ่แล้วได้ใส่ทำได้
โอ้ ของย่า40ป่ะ
ไม่ต้องใส่ตัวเดียว
เออ
เขาเราก็ 40 มันใหญ่เกิน
เดี๋ยวมาดูของแอน
ลองใส่
ไป
42
เบิ่งสก่อน
เอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่ง
มันบริยากอยู่เลย
เออดูอย่างนี้มันก็ว่าใหญ่นะ
จ้าเอ๋ ไปเอาบุญมาเหรอคะ
ฮะ เบิ่งเบิ่งลองเบิ่งก่อน
ย่า อันนี้ 42 ดู
เนาะ
ขนาด 42ยังตัวเล็กเลยเนาะ
42
ไม่เล็กแล้ว
ไม่เล็กหรอ
FC 42
ก็ไม่เล็กแล้วเนาะ
เออ
ไหนของนาเดีย
ของนาเดียยังไม่ชำระค่ะ ของนาเดียยังไม่ชำระค่ะ ของหนูชำระหมดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไม่ชำระ
ก็ชำระแล้วก็ค่อยมารับของ
ก็รับเงินรำแล้วก็ชำระค่ะ
โอ้ยังไม่รับเงินรำ
รับ อะไรคะทำไมคะติดหนี้ติดสินเราไม่ได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินเราเลยค่ะ
ค่ะทำไมฉันติดเยอะจัง
จ่ายมาเลยค่ะ
เอ้าก็เงินเขาก็ยังไม่ได้รับ
อันนี้เบอร์
อันนี้สั่งมา
มา
42 นะคะ
ให้เอามาให้น้องน้ำมนต์เผื่อน้องใส่
เออ
สี
อันนี้คือพอดีเรามีเสื้อข้างใน
เดียวกันสวย
เท่าไหร่คะเนี่ย
ด้วย มันก็เลยดูจะแน่นๆไป
200
ไม่
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้หรอก
แน่นละ
นี่
มันใหญ่
พอดี
42 นะลุง
ใหญ่
โอ
ก็เอาเงิน
้
สั่งใคร
ค่อยจ่าย
หนูไม่ต้องอ่ะหนูไม่ต้องใส่
สั่งมา
ฮะสั่งที่ร้านนั่นเลย
อ่ะเดี๋ยวพอดี
พอดีอยู่
ร้านไหน
ร้านอะไรนะเปรี้ยว สั่งที่ร้านอะไรนะ
ห้องเสื้อคุณหญิงนครพนมค่ะ
ค่ะ
เออมัน
ที่เราใส่เสื้อรำกัน
ไม่ทันเลยนะ
อุ้ยทำไมตัวเล็กจังเลย
รองเท้ารองเท้า
มันก็รุ่นเดียวกันแต่สีเดียวกัน
เปรี้ยวทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะ
เออ 42เหรอเนี่ย
อะไรอันนี้38หรือเปล่า
ไม่ อันนี้ 38 อันนี้
เออ
42 เปรี้ยวดู
โอ้โหต้องไปลดน้ำหนักอีกแล้วเจ้าอ่ะ
หรอคะพี่แอนทำไมมันตัวเล็กอ่ะก็พี่แอนใส่เสื้อกี่ชั้นอ่ะ
เอ้า
ทำไมของย่าทีเดียวย่าทีเดียว
เสื้อชั้นหนึ่ง
ย่าซีใส่ดูสิ
โอ้โหดู
40เหรอ
พี่เอ็น
42
มัน
โอ้ทำไมมันตัวเล็กแท้ดู
แล้วที่ใส่อยู่ทุกวันล่ะที่ใส่
โอ้
มันไม่แมนมันแมนบอมันเสื้อพิษ
ดูลุงถึงกับขำเลยดู FC
ใส่ไม่ได้เออ
โอ้โหปลิ้นเลยพี่น้อง
แค่42นะทำไมมันปิ้นล่ะ
โอ้โหทำไมตัวเล็กจัง
มันแม่ก็ 30 แอน
เอา 44
เดี๋ยวสั่งใหม่
พี่เอ็นลดหุ่น
สั่งใหม่
ไม่บางร้านน่ะขนาดสั่ง40ยังตัวเล็ก
เลย
ไม่ 40นี่
นะ
เปรี้ยว
ยังใหญ่เลย
เปรี้ยว สั่งใหม่
ใหญ่แล้วเพราะเจ้าตัวเล็กไง
ตัวแอน
เราไปเหยียบอ่ะ
บอก ทีหลังสั่งแบบ
ไม่ เสื้อตัวนี้มันใหญ่มันก็เลยทำให้
ถ้าร้าน
มันพอดีแหละ
ก็ถามว่าไซส์เนี่ยบอกไซส์โอ่งมังกร
เอาถอดไปถอดไป
ลุงเราใส่เสื้อตัวนี้เข้าไป
ไป
เออ
เหยียบอ่ะ
จ้ะ
บอกไม่เอาแบบ
เออออกมาหน่อย
โอ่งยิ้มไม่เอาโอ่งมังกร
จะเข้าไปเอากล้อง
พอดีอยู่สีฟ้า
แกวันเกิดสั่งให้น้ำมนต์
ของน้องน้ำมนต์เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็สั่งใหม่เผื่อมันขาด
เออ
เอาสั่งให้แม่ด้วย
เอานั่นไง
เปรี้ยวสั่งให้แม่ด้วยเด้อไม่เอา40
ของอาแม่ต้อง
แม่กำสายต้องเอาแบบใหญ่ที่สุด 44โอ้ย50ใหญ่โพส
50
อ๋อ 50 45
44 44 ค่อยเอา 42แต่ก่อน
นะ FC
ขนาด 42เองยังใส่ไม่ได้เลย
นี่ค่ะ
เบิ้งแอน
เออลองใส่บ้างดู
ใช่ใช่ ยาแม่ขาดพอดี
แม่
อาปุมาแล้วอาปุ
อ่ะปุ๊บใส่ดูสิ
โอ้นี่เสื้อของน้องน้ำมนต์ไหนอาย่าหันหน่อยแล้ว โอ
โอ้ยสวยโอ้
เสื้อน้องน้ำมนต์โอ้
้ สีฟ้านะ
สวยจังเลย
เอ๊ะทำไมมันเหมือนตัวใหญ่จัง
สวย อืม
ตัวใหญ่
เนาะ ใหญ่เด้
เออ
เบอร์ M บอก
ไม่รู้เบอร์หยัง
เบอร์ M
เออ M
M เอา
S น้ำมนต์น่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเบอร์มันน่ะนะ
42 เท่าแอน
ปุ๊ เปิดดูก่อนปุ๊42
ไปดูก่อน
ดูก่อน
ปุ๊ดูก่อน เห็นไหมตัวเล็ก ตัวเล็ก
มันก็ไม่เข้ากันกับเสื้อพวกนั้นหรอก
อ่ะอาปุเริ่มแล้วอาปุเริ่มแล้ว
ใส่ดูก่อน
อาปุเริ่มแล้วอ้าวจังใดเนาะนี่พี่น้อง
ของเอ็นคือครับ
อ่ะ 42เท่ากับแอนเลยนะปุ๊แต่ว่า <laughs> ปุ๊จะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ลุ้นปุ๊อาจจะใส่ได้
อ่ะ สงสัยเราพวกเราจะต้องได้สั่งไซส์ใหม่แล้วปุ๊เอ้ย
เพราะว่าพุ <coughs> งเจ้าว่าใหญ่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพอใส่มือปุ๊บเริ่มคับแล้วเริ่มคับ
สรุป
เออ
ใส่ได้ปุ๊น่ะ
อ่ะไหนดู
พูดตัวสูงแล้วมันก็เลยดูเขินนะ
นั่นนั่นอ่ะแน่นแล้วแน่นแล้วอ่ะคอ
ปุ๊มันไม่มีพุง
มันไม่มีพุง
โอ้มันไม่มีพุง
ลุงดูปุ๊ ลุงดูปุ๊ก่อน
ตาเหลือกแล้ว
โอ้ยอยู่ไหน ไม่มันเสื้อเราใส่ข้างในมันพอถูกเลยไง
ถ้าเอาออกเสื้อตัวนั้นพอดี
ดู
อ้าว
ได้
กลายเป็นนมนิดเดียว
โอ้มันก็บ่ได้ง่ายแต่ใดละ
โอ
ใส่ได้นะ
้
มันมีเสื้อทางในพอไง
ได้อยู่ เมนพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะมันมีเสื้อข้างในไง
แต่ของแอนน่ะจะพุงป่องมันก็เลยเป็นพันอยู่
เออ โอ้ยอะเม
ใส่ได้ใส่ได้ของกู
นั่นอันนั้นขมแมวท้องอยู่นั่นน่ะ
ก็แมวใส่กระดุม
เออเอา
เออรอดรอด
อันนี้ของแอดมินนะฮะ2
เออรอด
กล่องใหญ่
เอาหลายกล้องแต่
เปิดแล้วครับพี่น้อง
เปิดแล้วเปิดแล้วนะคะ
กล่องปริศนาของมินน้อยจาก FC ท่านใดเนาะ
เหลืออีก2 นาทีพอดีเปรี้ยว
เหลืออีก2 นาทีพอดี
เออพอดี
ต้องหาอะไรตัดต้องหาอะไรตัดก่อน
เนาะมีนเนาะ เมื่อเอาไปกิน
มีน้อยนี่
โอ้ เป็นกล่องผลไม้ลุ้นว่ามันเป็นผลไม้หรือเปล่าเนาะนะคะ
มาดูมาดูมีน้อยมาดู
พอดีปูเอ้ยของเจ้า
ใครส่ง
พอดี
มา
มา
งาม
ได้แล้วบ่
ให้เนาะ
อะไรไม่น้อย
โอ้มินน้อยยิ้มเลยมินน้อยยิ้มเลย เอ้ยเปิดดูซิของใครส่งอะไรมาให้มินน้อยจ๊ะ
โอ้
โอ้
มาลุ้นกันมาลุ้นีกันมาลุ้นกัน
ยหม โอ้ยโอ้
โอ้เป็นคู่มินเลย
นี่ไงเขาชอบ
อ้าวไม่ใช่โรนซ่าใช่ไหม
เขาชอบ โอ
แล้วโลนซ่าจะไปไหนอยู่โซนซ่า
้
ล้นซ่าอยู่เต็ม
หมกมุ่นอยู่
เออ
บ้านย่าบู
ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหมินน้อยชอบตุ๊กตา
<laughs> อยู่บ้านย่านอนนี่แหละ นอนเรียงกันอยู่
เอาขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ
เอ
ทางนี้
หันหน้า
ทาง
อ
นี้ทางนี้
มาทางนี้
อากล้องเยอะขอบคุณค่ะ
จ้า
เออไหว้สวยๆลูกไหว้สวยๆ
ป้
เอ
ขอบคุณค่
าคิด
อ
ป้าสด
ะ
ไหวไหม
ของป้าสด
ของป้าอะไรนะ
ป้าสดเหรอชื่อสดใช่ไหม
อ่ะมาดิ
ป้าโซน
ใช่ไหม
ฮะ
แอนช่วยหน่อยป้าสดใช่ไหมหรือไงป้า
ป้าคิดหรือป้าสดเรื่องนี่แหละ
หรือป้าบ้า
เอออ่ะเพราะว่าเขาตัวหนังสือเป็นแบบนี้นะ FC
ยา
จ้ะ
อย่าพึ่งลูกอย่าไป
อันนี้ก็ของคุณสมคิดนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะก่อนเร็วมิน
ป้าคิด
ได้อะไรอีกนี่
งั้นก็น่าจะอันเดียวกันแหละเพราะอันนี้ก็ป้าคิดหรือเปล่านี่ไงป้าคิดหรือเปล่านี่ นี่คอควายสีดอเด็กป้าคิดอันเดียวกันนะ
อันเดียวใช่ไหม
ลองดูส่องดู
โอ้ลุ้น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 
อะไรอีกอะไรอีก
เดี๋ยวเอามือออกก่อนลูกเอามือออกก่อน
ตุ๊กตาแน่นอน
โอ
โอ้
ตุ๊กตาเหมือน้เก่า
โอ้โอ้
โอ้ยให้แม่มันน้อง
โอ้
กอดได้สบายเลย
อันนี้สงสัยให้แม่ด้วยอันนี้ไม่ใช่ลูกแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าป้าสมคิด
โอ้โห
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
หันมาทางนี้หน่อย
่ะ
เดี๋ยวมินมิน
ลูก ค่
ขอบคุณค่ะ
มิน
ะ
มินพูดตามป้าแอนขอบคุณค่ะ ป้าสมคิด โอ้
อุ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยนะมินโตกว่ามินอีก
โตสแม่
ไม่มินเขาอยากได้ตุ๊กตา
อ๋อเลย
จ้ะ
กอดนอน
เออ
กอด
โอ้ อ่ะโชว์หน่อยลูกอุ้ม
ตัวใหญ่กว่าแอดมินอีก
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
ใหญ่กว่าแอดมินอีก
หันมาลูกหันมา
โอ้โอ้
โอ้โห อุ้มไหวเปล่าเอาไหวเปล่า
เอาเปียกนะ
เฮ้ยเออขอภาพขอภาพหน่อยลูกขอภาพหน่อย เออ โอเคค่ะ
โอ้แล้วก็อีกเอาของใครอะนะไม่ใช่ของมินอีกบ่
เมนมา
โอ้โหสวยมากเลยตุ๊กตาใหญ่ ให้น้องแอดมิน
ให้น้องแอดมิน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
มันเปื้อนมันเปื้อนไม่ได้ไม่ได้
บิ๊กเซอร์ไพรส์น้องแอดมินน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ